สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตุ๊กอยู่ที่บนยอดปราสาทคาร์ดิฟนะคะ Cardiff Castle นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆว่าเป็นยังไง ตอนนี้แบบว่าเดินอยู่คนเดียวไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบว่า ไม่ใช่ high season นะคะ เดินคนเดียวปราสาทก็เก่าหลายร้อยหลายพันปี ผีจะหลอกฉันไหมเนี่ย นี่ให้ดูรอบๆ นี่ก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้นบนนะคะ แล้วก็จะเป็น ธงของเวลส์ อยู่ บนนู่นเป็นรูปมังกรแดงนะคะ เดินกันต่อไป ตรงนี้เขาเรียกว่า The Shell Keep นี่นะคะ ประวัติ โอ้ เขาบอกว่าถูก อะไรเนี่ย โอ้ ตั้งแต่ มีมานานมากนะ แล้วถูกทำลายไปในศตวรรษที่สิบเจ็ด เมื่อตอนสงครามกลางเมือง นี่ดูวิวข้างล่างกัน ฝั่งนู้นจะเป็นสวนสาธารณะ สวยมาก ไปมาแล้ว โอ้ แล้วก็บรรยากาศเมืองคาร์ดิฟไกลๆ นู่น โน่ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ตามผนังปราสาทกำแพงก็มีพวกแบบกาฝากพวกต้นไม้ เกาะอยู่คลาสสิกมาก ที่จริงตรงนี้ก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดจับภาพนักท่องเที่ยวเหมือนกัน เขาคงว่าอีนี่ว่าเดินพูดคนเดียว โอเค ก็จะมีถังขยะ ตรงนี้แสงกำลังส่องมาพอดีสวยงาม ก็จะมองเห็นอาคารปราสาทอีกหลังหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ชมวิว กึบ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  สำหรับค่าเข้าชมตั๋วนักเรียนจะเจ็ดปอนด์ห้าสิบนะคะ โอ้เข้ามา ว้าว ตรงนี้มีช่องแคบ ตรงนี้เป็น interior chamber นี่คือภาพจำลองห้อง สมัยที่ปราสาทนี้ยังรุ่งเรืองอยู่ นี่ มองออกไปข้างนอกกันตรงนี้หวาดเสียวมาก สูงมากๆ ว้าว มองไปก็จะเห็น เมืองคาร์ดิฟเห็นความสมัยใหม่ของเมืองนี้นะคะ คาร์ดิฟนี่เป็นเมืองหลวงของเวลส์ ทางนู้นจะเป็นสนามกีฬามิลเลนเนียมสเตเดียมที่เห็นเป็น จั่วๆ เป็นสนามกีฬาที่ใหญ่มาก ของอังกฤษ ทางโน้นเป็นวิว วันนี้ฟ้าใสเชียว ข้างล่างก็เป็นน้ำ เขาบอกน้ำลึกด้วย ดีกว่าเสียวเสียว โอ้มืด ตรงนี้ ไปกันต่อ อ๋อ ลมแรงมากวันนี้รู้สึกอากาศจะประมาณ ไม่น่าจะเกินสามองศา แรกขึ้นบันไดสูงต้องระวังนิดนึง เสียว หวิดวิวมาก ขาสั่นเพราะหนาวด้วย นี่มีป้าย caution steep step เพราะบันไดชันนะคะ โอ้ย อันนี้ก็อีกห้องหนึ่ง อืม ต้องขึ้นบันไดอีกแล้วอ่ะเสียว เดี๋ยวให้ชม ทางแคบมาก ขึ้นไหวไหมเนี่ย โอ้ นี่ก็อีกห้องหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง พื้นตรงนี้จะเป็นพื้นไม้นะคะ หน้าต่าง หน้า เฮ้ย ที่นี่เขาจะเปิด ไม่น่าจะเปิดเก้าโมงมั้งคะ แล้วก็ปิดห้าโมงเย็น โอ้โอ้แดดแดดแดด โอ้ยวิวสวยมาก โอ้ย โอ้ย ไปกันต่อ จะได้เสียงซูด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 ซาดนี่คือเสียง หนาวสูดน้ำมูกด้วยน้ำมูกไหล ขึ้นไปต่อขึ้นอีก โอ้ ค่อยๆไต่ ไปด้วยความหวาดเสียว อันนี้ทางตัน และแล้วเราก็มาถึงยอดสูงสุด ของ Cardiff Castle นี่ให้ดูธงโบกสะบัด ชมวิวกัน วิวสวยมาก ว้าว นู่น Millennium Stadium นะ View to the south ก็จะมีประวัติ มีรูปสมัยอดีต รูปวาด โอ้ยสวยจังเลย หนาวด้วย สั่นไปหมดละ นี่ฝั่งนั้นเป็นสวนสาธารณะสวยมากๆ เฮ้ย สวยมากเลย สวยลูกหูลูกตาทีเดียว ไปอีกฝั่งหนึ่ง เสียงคงดังนะคะ เฮ้ยสั่น หนาวมาก นี่ทางที่เราผ่านมาเมื่อกี้ โอเคเราจะจบไว้ฝั่งนี้ที่มุมสวยๆวิวสวยๆของคาร์ดิฟแล้วกันนะคะ มือสั่นมือสั่นบ๊ายบาย